สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้มาแล้วกับ Official Trailer ลางสังหรณ์ The Sign ไปรีแอคกันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค <laughs> แก คือในที่สุดอีกไม่กี่วันทุกคนก็จะได้ไปดูกันในโรงแล้วนะครับผมแต่ใครที่ไม่ได้ไปดูในโรงนะครับผมวันที่ 25 เจอกันกับ EP แรกนะครับผมแต่ว่าแต่ใครไปดูในโรงบ้างไหนลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะจ๊ะก็ถ้าเจอตอมอรีแอคก็ทักทายกันได้อยากซื้อขนมมาให้ทานอยากซื้ออะไรมาให้กินได้หมดไม่ต้องเขินนะรออยู่ <laughs> ก็เข้ามาทักทายกันก็พอแล้วแค่บอกว่าโอ้ยคุณตมคะทำไมอ้วนจังอันนี้ตบปาก <laughs> ก็ทักทายกันได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะจ๊ะเรามาให้กำลังใจหนุ่มๆ The Sign กันนะผมหลังจาก Idol Factory ห่างหายจากคอนเทนต์ซีรีส์วายไปนานเลยโอ้หลายปีนะจ๊ะวันนี้กลับมาแล้วนะครับผมกับ The Sign ลางสังหรณ์แบบ Official Trailer เราจะได้เห็นอะไรมากขึ้นเราจะเห็นอะไรที่มันจึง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 มากขึ้นและทีมงานบอกมาว่า CG คือปั้วคือปังมากๆอยากจะรู้แล้วว่าเป็นยังไงเพื่อการสุลาปิดดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ว้าวอุ๊ยอะไรอ่ะ เอ๊ะภาพมันผ่านไปเร็วเกินเดี๋ยวเราค่อยกลับมา recap แล้วกันนะ ว้าว เธอเริ่มมาแล้ว
ชีวิตมึงนี่สิรอดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรได้ขึ้นอยู่กับว่าคืนนี้นี่มึงสิหาเจ้าของสร้อยเส้นนี้เจอบ่เท่านั้นล่ะ
อุ้ย
ช่วยด้วยค่ะหลานชายฉันตกน้ำค่ะช่วยด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันคิดว่านายน่าจะเป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้
แต่ฉันไม่อยากได้อะ
เก็บไว้เถอะมันจะช่วยคุ้มครองนาย ไว้มีโอกาส
อุ้ย
เราจะได้เจอกันอีก
อุ้ย ว้าวสวยมากโอ้ตื่นเต้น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 
พวกคุณกำลังจะเข้าสู่การฝึกนรก 120 ชั่วโมงต่อจากนี้ เราจะฝึกกันอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดพักทราบ
อุ้ยมันตบตูดว้าว แรงเกินนี่แรงเกิน แรงเกินมันแป๊บเดียวนี่แรงเกินนานกว่านี้ถึงจะไม่แรง เราต้องเก็บเราโอ้โหทำขนาดนี้เลยเหรอเราต้องเก็บรายละเอียดนะแก ว้าว amazing เวอร์เกินอันนี้เวอร์เกิน ว้าว ว้าวพยาอาบน้ำอะไรเบอร์นั้นน่ะ เอาแล้ว อุ้ย
กูชักสงสัยแล้วนะ ว่าทำไมมึงเห็นลางสังหรณ์เกี่ยวกับไอ้พญาบ่อยจังเลยวะ พญา
อุ้ยขนลุกขนลุกว้าย คำแก้วมันเป็นงู อุ้ย ว้ายขนลุก ขนลุก ขนลุกว่าพญานาคเปลี่ยนร่างเป็นฟรีนี่เองอ๋อมันต่อกันอ๋อ
ที่ผ่านมาผมพยายามปะติดปะต่อความฝันของผมว่าสิ่งที่ผมเห็นตอนที่ผมจมน้ำในวันนั้น มันคืออะไรกันแน่
มึงว่ารูปผู้หญิง
ว้าว ภาพเหมือนฟรีนเวอร์
ที่ไหนวะ เหมือนไอ้ธารชิบหายเลยว่ะ
วันสารัตเหรอ
ทำไมชื่อเหมือนไอ้ธารเลยวะ
เฮ้ยอยากจะรู้แล้วว่ะหน้าเหมือนทานชื่อเหมือนทานด้วยทานต้องชื่อวันสรัต <laughs>
เฮ้ยมึงชื่อวันสาเหรอ เออดิ
อุ้ย จริงด้วยชื่อวันสา
มึงเชื่
ขออภัยนะหยุดบ่อยนะไม่ว่ากันนะพงศาวดารตำนานพญานาคพญาครุฑ เฮ้ยเตรียมขนลุกแล้วนะเตรียมขนลุกแล้วนะนี่คาดหวังนะบอกเลยคาดหวังพญาครุฑนะคาดหวังพญาครุฑนะตอนเนี้ย
อเรื่องชาติภพหรือการกลับชาติมาเกิดอะไรพวกนี้บ้างไหมวะ
กูเชื่อนะทุกอย่างมันอาจจะมีพันธสัญญากันไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ชาติที่แล้วเราเคยสัญญาอะไรกันไว้หรอวะชาตินี้มึงถึงได้คอยตามคอยช่วยกูแบบเนี้ย
อ๋อ เกินไป เกินไปอันนี้ก็เกินไป อุ้ยอโยมาอีกแล้วแกอุ้ย ขนลุกร้อนแล้ว โอ้โหโอ้โห อันนี้คือนักแสดงมากความสามารถ ฉันรอยายเมริสมานานแสนนาน ในที่สุดฉันก็ได้เห็นหน้ายายเมริสแล้วตอนนี้ โอมโชทั้งลังตนาตตตตตฟังรักต้องมูอยู่นะเนี่ยตอนนี้บอกเลยฟังรักต้องมูอยู่สิ่งที่เธอเห็นกับสิ่งที่ฉันฟังมันคนละแบบกัน โอ้ยดาราใหญ่ๆอุ้ยฉันอยากเห็นโยชิเล่นแล้วว่ะ อุ้ย อุ้ย มีเด็กดีมเยอะเลยอ่ะ โอ้คุณลูกแก แรงเกิน Oh my god Oh my god ฉากครุฑคือเวอร์เกิน กลับไปดูฉากครุฑก่อน โอ้ my god นึกว่าอวตารเกาะลอยฟ้า อุ้ยครุฑสวยมากเลยอะ ว้าว อุ้ยขนลุก ครุฑกันนาคอะแก ทุกคืนวันเสาร์ 4 ทุ่ม 40 ทางช่อง 3 HD หรือทางแอป 3 plus ย้อนหลังแบบ uncut ว้าว uncut ทุกคนพอจะรู้แล้วว่า uncut น่าจะประมาณไหน ที่ช่อง Idol Factory นะจ๊ะ เริ่มตอนแรก 25 พฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ โอเค <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Trailer Official Trailer แบบเต็มๆ Oh my god เหมือนฉันดูภาพยนตร์อะเหมือนดู cinema ยิ่งใหญ่อลังการนะผมเราไม่คิดเลยว่าสเกลนี้หรือความจัดเต็มขนาดนี้จะมาอยู่บนจอให้เราได้ดูอะแกไม่อยากคิดเลยว่าวันเสาร์นี้ที่จะถึงเนี้ยมันขึ้นจออะมันจะชัดมันจะอลังขนาดไหน แต่ที่แน่ตอมอบอกเลยว่ายังไงวันที่ 25 นะครับผมเราก็ต้องมา react อีกรอบอยู่ดี เพราะว่าตมจะต้องมาเก็บรายละเอียดต่างๆ ถึงเนื้อเรื่องถึงทุกอย่างเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมาดูตมอรีแอคนะครับผม ก็จากที่ดูนะครับจองคร่าวๆก่อนแล้วกันอาจจะเป็นทุกคืนวันอาทิตย์ ทุกคืนวันอาทิตย์ 3 ทุ่มตรงนะครับผมกับตมอรีแอคลางสังหรณ์นะครับผมแบบไลฟ์นะทุกคนไลฟ์เหมือนเดิม ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็คือค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมแต่ทาง Idol Factory น่ารักเสมอนะครับผมก็เราก็พร้อมที่จะ react แบบขี้แตกขี้แตนเต็มที่นะครับผมและฝากอีกอย่างนะครับผมสำหรับใครที่ไปงานวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับผมแล้วมี giveaway ใดๆนะผมอยากฝากตมแจกให้กับผู้ชมผู้ดูสามารถฝากตมและก็ทีมงานที่ไปวันนั้นได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมบอกเลยว่ารอคอยลอยคอแล้วจริงๆ ไม่อยากจะอวยไม่อยากจะอะไรแล้ว เพราะมันจะแทบจะจกลูกกันตาอยู่แล้วนะครับผมก็คือมันดีมากนะจ๊ะ วันนี้ก็เลยอยากจะฝากทุกคนอีกทีละกันนะครับผมว่าลางสังหรณ์นะครับผมอย่าลืมดูกันแล้วก็ไปกด subscribe เราแฟกด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ตอมอ React ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อันยอง